สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่หมอลิลลี่ก็กลับมาทำคลิป Pick a Card ให้กับทุกคนเล่นกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ทำมา ประมาณ 2-3 วันเนาะก็อาจจะยุ่งๆบ้างนะคะ วันนี้นะคะหัวข้อเรื่องที่แม่หมอจะทำมาให้เล่นกันก็คือ ใครแอบส่องคุณอยู่นะคะ มาดูกันนะคะว่าจะมีคนที่คุณมาถามถึงเขาแอบมาส่องคุณบ้างหรือเปล่านะคะใครแอบส่องคุณอยู่บ้างนะคะ วันนี้มีด้วยกันทั้งหมด 3 กองไพ่นะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 นะคะ ความหมายของไพ่ไม่มีผลต่อคำทำนายนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเลือกกองไพ่ที่คิดว่าเป็นกองไพ่ของคุณนะ แล้วก็การดูดวงของคลิปนี้นะคะ เป็นการดูดวงสุ่ม เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะไม่ใช่ดวงของคุณ 100% อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงของตัวเอง 100% นะคะแม่หมอลิลลี่รับดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาสอบถามรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอได้นะคะแม่หมอใส่ไลน์ ID ไว้ในรายละเอียดของทุกๆคลิปแล้วนะคะ โอเคค่ะไปกันที่กองไพ่ของคุณกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับชาวกองที่1นะคะตอนนี้แม่หมอได้เปิดไพ่พลังงานตัวตนของคุณให้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวลองมาฟังนะคะว่า พลังงานกองที่1จะตรงหรือใกล้เคียงกับตัวตนเรื่องราวของคุณหรือเปล่านะคะถ้าไพ่นะคะใกล้เคียงกับตัวตนสถานการณ์เรื่องราวของคุณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อนะคะในหัวข้อเรื่องวันนี้ใครแอบส่องคุณอยู่บ้างนะคะแต่ถ้าพลังงานของกองที่1นะคะไม่ตรงหรือไม่ใกล้เคียงกับเรื่องของคุณเลยนะคะแม่หมอแนะนำให้ลองไปฟังกองอื่นๆนะคะแม่หมอมีด้วยกันทั้งหมด3กองไพ่นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาฟังของกองที่1ก่อนเลยนะคะช่วงนี้นะคะตัวคุณรู้สึกว่าแบบ ต่อสู้กับ คือเรื่องงานตอนนี้เข้ามาค่อนข้างจะเยอะมากนะคะบอกเลยว่า ถ้ามีก้าวไม้เท้าเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะก็รู้สึกเลยว่าค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานยุ่งเยอะแยะไปหมดแล้วแม้ว่าจริงๆแล้วตัวคุณค่อนข้างเป็นคนที่จะขยันมากๆนะคะบอกเลย7เหรียญเกิดขึ้นแล้วก็มีก้าวไม้เท้าช่วงนี้ก็ขยันทำงานแล้วก็งานก็แบบยุ่งแบบโน่นนี่เยอะไปหมดนะคะแต่อย่างที่บอกแหละค่ะว่าเอาจริงๆนะคะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างพุ่งเข้าหางานไม่ได้รอให้งานเข้ามานะคะที่ยุ่งก็เป็นเพราะตัวคุณนะคะพยายามที่จะแบบ ทำตัวให้ยุ่งด้วยส่วนหนึ่งแต่เพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะพุ่งเข้าหางานไม่ได้รอให้งานเข้าหาคุณนะคะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะฉลาดนะคะแล้วก็ใช้ความคิดได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นหน้าที่การงานของชาวกองที่1นะคะส่วนมากจะเป็นแนวที่แบบ เป็นครูบาอาจารย์นะคะเป็นคนที่ เป็นที่ปรึกษา เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะให้ความรู้กับคนอื่นๆได้ดีนะคะ ชอบสอนหรือไม่นะคะ ถ้าอยู่ที่ทำงานคุณก็จะเป็นคนที่ใครๆก็เข้ามาขอคำที่ปรึกษาของคุณในบ่อยครั้งเนาะ เพราะว่าใต้สำรับเป็น The Magician นะคะ ช่วงนี้มีคนเอางานมาให้คุณเยอะแยะไปหมดนะคะ แล้วก็คุณก็วิ่งเข้าหางานด้วยเหมือนกัน ช่วงนี้ก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหทำงานในแต่ละวันแทบจะมองไม่เห็นเลยว่าจะหลุดพ้นจากการงานที่มันยุ่งเหยิงตรงนี้ได้อย่างไรนะคะ มี9ไม้เท้ากับ8ดาบนะคะ ประมาณว่าเมื่อไหร่จะแบบโล่งจะได้พักเนี่ยยังไม่รู้เลยนะ ช่วงนี้ก็จะเป็นในช่วงแบบค่อนข้างจะเรื่องงานถาโถมหน่อยนะคะ ส่วนในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ช่วงนี้คนเก่าๆอ่ะกลับมานะคะ คนเก่าๆแบบที่เคยแบบมีความรู้สึกที่ดีต่อกันแล้วได้จบไปแล้วนะคะ เหมือนเขากลับมานะคะ แบบ ให้ทำให้คุณรู้สึกชุ่มชื่นอีกแล้วนะคะ คนเก่าๆที่คุณเคยรู้สึกว่าเอ้ยเคยคบกันแล้วมันไม่ work แล้วก็เลิกกันไป เคยแบบหรือเป็นคนคุยคนเก่าๆนะคะ ที่รู้สึกว่าเมื่อก่อนอาจจะคุยไปแล้วแบบพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ยาก ก็เลยจบกันไปเขาก็อาจจะมีโอกาสกลับมานะคะ คนคนนี้ของคุณก็เป็นคนในลักษณะที่ค่อนข้างหน้าตาดีนะคะ มีชื่อเสียง ในวงสังคมของเขานะคะ ก็เป็นคนที่แบบ ได้รับความสนใจเยอะนะคะ บอกเลยคนที่กลับมานะคะ มีโอกาส กลับมาเริ่มใหม่นะคะ บอกเลยคนเก่าคนนี้ที่เข้ามาหาคุณในช่วงเนี้ย เป็นคนที่คุณเคยดีลด้วย อาจจะเป็นแฟนเก่า คนคุยเก่าที่เคยแบบมีประเด็นกันเลิกคุยกันแล้วกลับมาคุยกันใหม่นะคะ ลักษณะของเขาคือเป็นคนที่หน้าตาดีหรือ popular ในวงสังคมของเขาได้รับความสนใจนะคะ ถ้าพลังงานของคุณตรงหรือใกล้เคียงกับกองที่1นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อนะคะว่า ใครแอบส่องคุณบ้าง เพราะคุณก็ตังหงิดตังหงิดแล้วว่า เอ๊ะ คนเก่ากลับมาแล้วเขาจะมาส่องหรือเปล่า หรือว่าจะมีคนใหม่ๆที่เข้ามาอีกไหมนะคะ กองที่1เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อเลยค่ะ ใครแอบส่องคุณบ้างนะคะสำหรับชาวกองที่1โอ้โห มีคนส่องคุณเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดูสิ ดูหน้าไพ่ก่อนนะคะ เอาจริงๆแล้วอย่างที่บอกจากหน้าไพ่ตะกี้นะคะ ว่ามีคนเก่าแน่นอนนะคะ ที่เขาแอบมาส่องคุณนะคะ คนเก่าในเวอร์ชั่นใหม่นะคะ คนที่เคยอาจจะเลิกรากันไปแล้วเขากลับมาโสดอีกครั้ง ต้องพูดแบบนี้นะคะ คนเก่าคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าของคุยที่แบบของคุณที่เลิกคุยกันมาแล้วสักพัก หรือแบบมันไปต่อไม่ได้ในอดีต หรือคนที่คุณคิดว่าเขาไม่น่าจะแบบพัฒนาความสัมพันธ์ได้และเลิกคุยกันไปนะคะ เขากลับมาในเวอร์ชั่นใหม่นะคะ หรือว่า อาจจะ กลับมาสร้างความสัมพันธ์ใหม่ต้องพูดแบบนี้คือพูดง่ายนะถ้าไม่ใช่คนเก่าที่เลิกกันไปอ่ะก็ลักษณะเหมือนคนเก่าที่แบบคุณมีความคุ้นเคยอ่ะคนคนนี้ก็แอบส่องคุณอยู่นะคะส่วนอีกคนนะคะเป็นคนที่ เป็นหนุ่มโสดที่เข้ามาจีบคุณในลักษณะที่เขาค่อนข้างเป็นคนที่รักอิสระนะคะแต่เขาเข้ามาจีบคุณแบบ เหมือนทำให้คุณชอบนะแต่ว่าความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะแบบเหมือนเขาเรียกอะไรอะหยอกกันไปหยอกกันมานะคะอันนี้เป็นคนเก่าแน่นอนแล้วก็มีอีกคนหนึ่งคนนี้เขาเป็นคนที่ฉลาดมากๆเลยนะคะ ในหน้าที่การงานก็อาจจะมีอาชีพเดียวกับคุณก็ได้นะคะหรือคนที่เจอกันคือไพ่ The Magician เหมือนกันคนนี้เข้ามาจีบคุณแต่เขาเป็นคนที่รักอิสระมากๆนะ แล้วก็ถ้าถามว่าความการพัฒนาของคุณกับเขาอะ มันเป็นไปในลักษณะที่คุณไม่ค่อยจะแบบ work เท่าไหร่คนนี้ก็แอบส่องคุณอยู่นะเขาเป็นคนรักอิสระแต่ว่าแบบมีแอบเจ้าชู้เล็กๆเข้ามาแบบหยอกๆกันจริงๆตัวคุณไม่ได้ชอบในลักษณะแบบนี้นะแต่ก็น่ารักดีอ่ะคือเขาก็แบบมีเสน่ห์แต่ถามว่า work ไหมที่เขามาทำแบบนี้กับคุณอ่ะจริงๆคุณก็ไม่ค่อยชอบแหละเหมือนมาหยอกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ที่ทำงานก็มีคน ส่องคุณอยู่นะอาจจะเป็นระดับแบบ ผู้จัดการหรือระดับคนที่แบบ ตำแหน่งสูงในที่ทำงานของคุณนะคะแล้วก็มีนอกจาก ระดับ เขาเรียกอะไรผู้บริหารระดับสูงหัวหน้าอะไรเงี้ยที่มาจีบคุณแล้วอะก็ยังมีแบบเด็กหน้าตาดีๆก็มาส่องคุณนะ หลายๆคนมาส่องคุณเยอะมากเลยคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีเสน่ห์นะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีคนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นคนเก่าของคุณที่มาในเวอร์ชันใหม่ก็แอบมาส่องคุณนะหรือเป็นหนุ่มที่รักอิสระนะคะชอบหยอดชอบอะไรคุณเขาก็ส่องคุณอยู่เช่นกันนะคะแล้วก็เป็นที่ทำงานก็มีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่นะคะแต่เขาไม่กล้าจีบหรอกนะคะเนื่องจากคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะวางตัวค่อนข้างที่จะแบบถ้าอยู่ที่ทำงานนะคุณเป็นคนที่ป๊อปคนหนึ่งเลยแล้วก็คนก็ไม่ค่อยกล้าจีบนะคะแต่ถามว่าส่องไหมส่องแน่นะคะส่วนตัวคุณเองก็อาจจะเป็นแบบ แม่หมอคะอะไรก็ไม่รู้ช่วงนี้เจอแต่คนแบบไม่โอเคเลยนะคะต้องบอกเลยว่าสภาวะเรื่องความรักของคุณช่วงนี้เหมือนคุณยังไม่ได้ดั่งใจนะคะไม่ค่อยเจอคนที่แบบชอบถูกใจเท่าไหร่นัก นะคะมีทั้ง4ถ้วย5ถ้วยเหมือนมีคนเข้าหาเยอะก็จริงนะแต่คุณไม่ได้ชอบใครเป็นพิเศษเลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยเข้ามาก็แบบบางคนก็ดีแหละแรกๆแต่มาหายๆบางคนเอ๊ะคนเก่ากลับมาไม่รู้จะดีไหมเมื่อก่อนเคยแบบไม่มั่นใจมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นความรู้สึกของคนที่แบบ5ถ้วยอะค่ะทุกคนประมาณแบบ มันก็ไม่ได้แย่ไปทั้งหมดแต่ก็ไม่ได้รู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจนักแต่ถ้ามาดูหน้าไพ่แล้วใครแอบส่องคุณอะ คุณมีคนที่ค่อนข้างจะส่องคุณเยอะนะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวกองที่1ในหัวข้อที่เรื่องที่ว่า ใครกำลังแอบส่องคุณอยู่เนาะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่พี่นางฟ้าแนะนำให้คุณนะคะว่าแล้วคุณควรจะทำตัวสถานการณ์อะไรแบบไหนนะคะ ชี้แนวทางนะคะ Choose a new direction นะคะ แม่หมออยากจะแนะนำนะคะ ถ้าอดีตคุณเคยรู้สึกว่าคุณเจอแต่คนที่แบบเข้ามาก็ไม่ชัดเจนนะคะ ก็ลองเปลี่ยนสเปค ลองเปลี่ยน การคุยดูจากคนที่คุยไปเรื่อยๆไปวันๆเรื่อยเปื่อย คุณก็อาจจะไม่คุยเรื่อยเปื่อยละอะต้องการความชัดเจน คือเปลี่ยนแนวทางนะคะ ในการเลือกคบคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่า คือคนเรามันมีคำพูดนี้ค่ะทุกคน ถ้าไม่เปลี่ยนวิธีการผลลัพธ์มันก็เหมือนเดิมอะ นะคะ Choose a new direction ก็คงจะหมายถึงว่าแบบให้ลองเปลี่ยนบ้างนะคะ Success นะคะ แล้วก็จะพบกับความสำเร็จนะคะ ตรงนี้อย่างที่บอกแหละค่ะ ถ้าเราลองเปลี่ยนวิธีการนะคะ ผลลัพธ์มันจะเปลี่ยนนะ เพราะฉะนั้นถ้าอดีตคุณเคยคุยแต่กับคนที่แบบ คุยไปวันๆเรื่อยเปื่อยไม่ชัดเจนก็ลองเปลี่ยนบ้างลองคุยกับคนที่เขารู้สึกว่าพร้อมจะชัดเจนกับคุณบ้างนะ จริงๆแล้วการที่เขาไม่ชัดเจนนั่นคือชัดเจนแล้วว่าเขาจะไม่พัฒนา ใบที่4นะคะ remain positive นะคะ เลือกคุยกับคนที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ toxic ใส่กันนะคะ อย่างเช่นพวกที่ชอบประชดประชันอะไรเงี้ยเลิกคุยไปได้เลย หรือคนที่แบบมาหายๆนะคะ อยากคุยตอนไหนก็คุยก็ตัดไปบ้างเนาะ ก็เลือกแต่อะไรที่มันไม่บั่นทอนจิตใจอะใบสุดท้ายนะคะ not the right time อย่างที่บอกแหละค่ะว่า ช่วงเวลานี้มันไม่ใช่ช่วงเวลาของคุณ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะยังไม่เจอความสัมพันธ์หรือคนที่ถูกใจมากนัก เพราะฉะนั้นนะคะก็กลับมาโฟกัสในเรื่องตัวเองก่อนก็ได้นะคะ ปล่อยจอยไปก่อนก็คุยแบบไม่ต้องคาดหวังในความสัมพันธ์ก็ได้นะ แต่ว่าหัวข้อในวันนี้มันเป็นเรื่องใครแอบมาส่องคุณอะคุณเป็นคนที่มีคนมาส่องเยอะนะ มีคนให้ความสนใจเยอะ แต่อาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะเจอใครที่มันถูกใจจริงๆเนาะ สำหรับกองที่1คำทำนายก็จะประมาณนี้นะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะชาวกองที่2นะคะ ลูกดวงของแม่หมอลิลลี่ตอนนี้แม่หมอได้เปิดไพ่หน้าพลังงานตัวตนสถานการณ์ของชาวกองที่2ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวลองมาฟังกันนะคะว่าพลังงานตัวตนสถานการณ์ของกองที่2จะตรงหรือใกล้เคียงกับเรื่องราวของคุณหรือเปล่านะคะ ถ้าใช่ไปฟังกันต่อในหัวข้อเรื่องวันนี้นะคะ ใครมาแอบส่องคุณบ้างนะคะ แต่ถ้าพลังงานของกองที่2นะคะไม่ตรงไม่ใกล้เคียงกับเรื่องราวของคุณเลยแม่หมอแนะนำให้ลองไปฟังกองอื่นๆนะคะ วันนี้มีด้วยกันทั้งหมด3กองไพ่เนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังของกองที่2กันนะคะ ช่วงนี้ค่ะ คุณรู้สึกว่า เหน็ดเหนื่อยนิดนึงกับการที่แบบว่าปาร์ตี้สังสรรค์เจอเพื่อนๆนะคะ ก็เลยอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากพักผ่อนบ้างเนาะอาจจะใช้ชีวิตหนักหน่วงกับในเรื่องของการแบบ จอยนะคะ ถ้าใครแบบไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์ปาร์ตี้มันเหนื่อยนะคะ คุณก็อาจจะแค่อยากพักเฉยๆบ้าง ต้องพูดเลยนะคะ แต่แม้ว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบมีเพื่อนเยอะ ชอบแบบพบเพื่อนนะ แต่อาจจะรู้สึกว่าtime to be relaxed นะคะ อยากจะพักแล้วแหละ ช่วงนี้ นะคะ แล้วก็อย่างหน้าไพ่ชัดนะว่าช่วงนี้ถ้าใครรอคอยการประสบความสำเร็จเรื่องงาน การโปรโมท การขึ้นเงินเดือนนะคะ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการทำงานนะคะ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับการปรับโปรโมทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานและเรื่องการประสบความสำเร็จในเรื่องยอดขายนะคะ ถ้าใครเป็นเซลล์หรือพูดง่ายๆว่าผลงานได้รับ การสนับสนุนเข้าตานะคะ เลื่อนขั้นอะไรประมาณนี้นะคะ และก็สำหรับใครนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์บอกเลยช่วงนี้ คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เรื่อยๆเปื่อยๆ มีคนคุยแต่ไม่เชิงเป็นแฟนนะ คุณรู้สึกไปเลยว่าแบบตัดไม่ขาดสักทีอ่ะ คนคนนี้ ตัดกับคุณไม่ขาดสักที แต่มันก็เรื่อยๆเปื่อยๆนะคะ จะบอกว่าคุณมีคู่แล้วก็ไม่เชิงนะ เพราะว่าส่วนมากแล้วคุณจะใช้ชีวิตโสดมากกว่านะคะ ก็มีแอบขี้เหงานิดนึงนะคะ อย่างที่บอกละค่ะ ถ้าเหงาเมื่อไหร่ก็แนะนำว่าให้ไปปาร์ตี้กับเพื่อนสังสรรค์กับเพื่อนได้นะ เพราะเอาจริงๆคุณเป็นคนโสดที่อยู่ได้ด้วยตัวเองก็จริง แต่ว่ามีอารมณ์ที่คุณรู้สึกว่า มันก็ต้องไปพบปะเพื่อนๆได้นะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกเป็นคนที่ค่อนข้างสตรองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถึงแม้คุณจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่า มันยืดเยื้อยาวนานก็จริงอะเป็นคนคุยกันอะแต่คุณก็รู้สึกว่าฉันก็อยู่ของฉันได้นะคะ แต่อย่างที่บอกละค่ะ มันก็อาจจะอยู่ในความรู้สึกแบบนิ่งๆในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะ จีบกันเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นคนคุยเนาะสำหรับชาวกองที่2ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ อยู่ในสถานการณ์ที่ ถ้าปาร์ตี้บ่อยช้อปปิ้งบ่อยก็เพลาๆลงบ้างนะคะ มันอาจจะทำให้ เงินตึงๆบ้าง แต่ก็สามารถหมุนได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ รบกวนนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนิดนึงนะคะ ถ้าเที่ยวเยอะก็อยู่บ้านบ้างเนาะ อย่าไปปาร์ตี้เยอะมาก เพราะเงินมันก็ต้องใช้นะคะ แต่ก็สามารถ คุมอยู่แหละ เอาจริงๆ คุณก็สามารถที่จะเป็นคนที่เอาอยู่ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าพลังงานตัวตนของคุณสถานการณ์ใกล้เคียงกับกองที่2 เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อนะคะ ในหัวข้อเรื่องวันนี้ ใครแอบส่องคุณบ้างของกองที่2 ไปฟังกันเลยค่ะ ใครแอบส่องคุณบ้างนะคะสำหรับชาวกองที่2นะคะ เอาจริงๆก็มีคนส่องใช้ได้เลยนะ ต้องบอกเลยนะคะ คนที่แอบส่องคุณอยู่นะคะ น่าจะเป็นคน หรือเพื่อนสนิทของคุณที่คุณรู้สึกคุ้นเคยกันอย่างมายาวนาน เพื่อนเก่าก็ได้นะคะ คนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติหรืออยู่ไกลกับคุณ หรือคนที่คุณรู้สึกว่าเขาใจดีกับคุณน่ะ แม่หมอมองเป็นคนเก่าๆ หรือเพื่อนเก่า หรือเพื่อนที่คุ้นเคยกัน คนคนนี้เป็นคนที่ใจดีกับคุณ และเป็นคนฉลาดมากๆนะคะ คนนี้เป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาคำแนะนำดีๆกับคุณด้วยนะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าคนเก่า หรือเพื่อนที่คุณรู้สึกว่าคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี คนที่จริงใจกับคุณอาจจะอยู่ไกลกันนิดนึงนะคะ แต่เขาเป็นคนที่คอยให้คำปรึกษา เขาแอบส่องคุณอยู่ตลอดนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าอาจจะแอบส่องด้วยความห่วงใยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ชีวิตพลังงานเป็นยังไงบ้างนะคะ คนคนนี้เขาคอยแอบส่องคุณอยู่นะคะ ส่วนอีกคนนะคะอาจจะเป็นคนที่คุณเพิ่งมีปัญหาหรือจบกันไปนะคะ เขายังเฝ้ามองดูคุณอยู่นะ คุณที่เพิ่งจบกันไป ทะเลาะกันไป 10 ดาบตรงนี้นะคะ เขายังคอยมองคุณอยู่แบบไกลๆนะคะ ต้องบอกว่าแค่ส่องแบบไกลๆแหละ ก็อาจจะเพิ่งเลิกกัน ก็อาจจะแบบจบกันไปแล้วก็จริง แต่ก็ยังอยากจะรู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ คนต่อมานะคะ อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ น่าดึงดูดหลงไหล เขามีชื่อเสียงนะคะ เป็นคนที่คุณแบบแอบเตาะเล่นๆ แต่บอกเลยว่าคนเนี้ยเขาไม่พร้อมมีใครแน่นอนนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ หน้าตาดีนะคะ เป็นคนที่ดูแบบเจ้าชู้คนเนี้ย เขาก็แอบส่องคุณอยู่ แต่บอกเลยว่าเขาจะเข้ามาทักคุณแบบน่าจะไม่ ก็แค่น่าจะส่องนะคะ เพราะเขาไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ วันนี้นะคะ ชาวกองที่2กับชาวกองที่1แบบฟีลลิ่งคล้ายกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือ คุณอาจจะเจอคนที่แบบในความสัมพันธ์ที่แบบว่าเหมือนจะดีแต่ไม่ดีเข้ามาก็เยอะนะคะ แต่ยังไม่ถูกใจสักคน แต่ก็ยังพอมีอนาคตบ้าง สมมุตินะคะ มีคนเข้ามาหาคุณสัก5คนนะคะ ถ้วยล้มลงไป3ถ้วยเหลือ2ถ้วย คุณอาจจะรู้สึกว่า3คนเนี้ยโอเคไม่น่า work แต่อีก2คนก็ยังดูมีความหวังนะคะ ก็อาจจะเป็น feeling ที่เบื่อบ้าง แต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบ เศร้าอะไรกันมากมายนะ ถามว่ามีใครแอบส่องคุณไหมนะคะ ก็มีทั้งเพื่อน คนที่คอยห่วงใยคุณ คนที่จบไปแล้ว หรือคนที่คุณรู้สึกว่าเขามีเสน่ห์ดึงดูดเป็นคนมีชื่อเสียงก็แอบส่องอยู่นะ เพราะว่าคลิปนี้ค่ะ มันไม่ได้คลิปเป็นมันไม่ได้เป็นเรื่องราวซีเรียสอะไร ดราม่าอะไรนะ เราแค่จะมาดูว่าใครแอบส่องคุณบ้าง คุณก็จะรู้อยู่แก่ใจแหละว่าคนคนนั้นที่แม่หมอพูดในคลิปมาเป็นใครเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่พี่นางฟ้าขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ มันมี5ถ้วยเกิดขึ้นน่ะทุกคน คุณอาจจะไม่ค่อยแฮปปี้ในเรื่องของความสัมพันธ์เท่าไหร่ ใบแรกนะคะ helpful people นะคะ ก็ถ้าเรารู้สึกว่าเราช่วงนี้ไม่รู้จะเลือกใครดีเรามี 5 คนเนี่ย แล้ว เอ๊ะ 3 คนมันไม่น่าจะ work อีก 2 คนมันดูมีความหวังนะคะ ก็ลองปรึกษาเพื่อนหรือว่าปรึกษาหมอดูได้นะคะ บางทีเราอาจจะต้องการคำแนะนำจากคนพวกนี้นะคะ Don't stop นะคะ ก็อย่าเพิ่งหยุดนะคะ อาจจะรู้สึกว่า ชีวิต เจอคนที่ไม่ work เลย ไม่ค่อยจะมีความสุขเลยนะคะ อย่าเพิ่งคิดแบบนั้นนะคะ ลองเปิดใจนะคะ แล้วก็ลองปล่อยให้มันไปแบบปล่อยจอยไปเรื่อยๆบ้างนะ Romance นะคะ แล้วคุณจะได้เจอกับคนที่คุณรู้สึกว่าเขาโรแมนติกกับคุณเหลือเกินนะ แม่หมอก็บอกว่า จริงๆนะ มันก็ยังมีความหวังนะคะสำหรับ 5 ถ้วยอะ trust นะคะ ให้เชื่อว่าเดี๋ยวคุณก็จะเจอกับใครสักคนที่คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ ส่งมาให้ฉันจริงๆเนาะ ก็อย่างที่บอกละค่ะ ความสัมพันธ์ของชาวกองที่2อ่ะ มีคนส่องคุณอยู่นะ แต่อาจจะไม่ใช่เป็นคนที่แบบมาแบบชัดเจนอะไรกับคุณมากมาย อาจจะเป็น กัลยาณมิตรทั่วไปหรือคนเก่าหรือคนที่คุณแบบแอบเตาะกันชอบกันอยู่บ้างนะ แต่อาจจะไม่ได้ช่วงเวลาที่มันลงตัวมากนักเนาะ ก็คำทำนายของกองที่2ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับชาวกองที่3นะคะ ลูกดวงของแม่หมอลิลลี่ที่เลือกไพ่กองที่3 ตอนนี้แม่หมอได้เปิดไพ่พลังงานตัวตนสถานการณ์ของชาวกองที่3ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาฟังกันว่าพลังงานกองที่3จะตรงหรือใกล้เคียงกับเรื่องราวของคุณหรือไม่นะ ถ้าตรงก็ไปฟังกันต่อนะคะ ในหัวข้อเบาๆวันนี้นะคะ ใครแอบส่องคุณบ้างนะคะ แต่ถ้าพลังงานของกองที่3นะคะ ไม่ตรงหรือไม่ใกล้เคียงกับคุณเลยนะคะ ก็ลองไปเลือกกองอื่นๆนะคะ วันนี้แม่หมอทำมาด้วยกันทั้งหมด3กองไพ่เนาะ กองที่3มาฟังกันเลยค่ะ คุณอาจจะเพิ่งจบจากเรื่องราวอะไรบางอย่างไปนะคะ อย่างเช่นเรื่องของการงานนะคะ บางหลายๆพลังงาน ใน คนที่เลือกกองที่3นะคะ ก็ อาจจะเพิ่งเปลี่ยนงานนะคะ อาจจะเพิ่งลาออกจากที่หนึ่งแล้วก็จะเริ่มงานในอีกที่หนึ่งนะคะ ช่วงนี้การเริ่มงานใหม่ของคุณนะคะ มันเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่มันอาจจะยุ่งวุ่นวายไปบ้างนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งลาออกจากงานแล้วเริ่มงานใหม่นะคะ บอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะ งานเก่าๆอ่ะ บอกเลยว่าไม่ค่อย work หรอกนะคะ เริ่มงานที่ใหม่อาจจะยุ่งๆนะคะ แต่เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ อาจจะยุ่งบ้างนะคะ แต่เดี๋ยวคุณจะเอาอยู่ ต้องพูดแบบนี้นะคะ อาจจะยุ่งบ้าง แต่สามารถเอาอยู่นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งใหม่ๆ บางคนอาจจะทำกิจการใหม่ๆนะคะ บางคนอาจจะเพิ่งเริ่มทำกิจการใหม่ๆ แล้วรู้สึกว่าโอ้ยุ่งวุ่นวายมากเลย ฉันแบบต้องมาทำเริ่มต้นมาอีกครั้งหรือเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีความพยายาม แล้วก็เป็นคนที่เหมือนคิดทำงานอะไรก็ค่อนข้างเป็น process อะค่ะ มันก็เลยจะผ่านพ้นไปด้วยดี คือมันอาจจะเหนื่อยจะยุ่งจะเยอะนะ แต่คุณเอาอยู่นะคะสองเหรียญตรงเนี้ยมันเหมือน balance ได้ในที่สุดก็สู้ๆนะ ใครที่เพิ่งเริ่มงานใหม่ เริ่มกิจการใหม่ๆนะคะ อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยยุ่งไปหมดเลยนะคะ อันโน้นอันนี้อาจจะต้องพยายาม แต่ก็ถ้าคุณวางแผนดีๆนะคะ คุณก็เอามันอยู่อะจัดการมันได้นะคะ อันนี้ก็สู้ๆนะ สำหรับในเรื่องของความสัมพันธ์นะ บอกเลย วันนี้ลูกดวงของแม่หมอทุกคน ทุกกองมี5เหรียญเอ้ยขอโทษค่ะ 5ถ้วยเหมือนกันหมดเลย คุณไม่ค่อยพึงพอใจในเรื่องของความสัมพันธ์ 100% ต้องบอกว่า 100% นะคะ มันล้มไปแล้ว 60 อีก 40 ยังมีความหวังเหลืออยู่เหมือนรอคอยความหวังนั้นๆนะคะ เหมือนประมาณว่าไม่รู้เมื่อไหร่จะได้เจอกับความรักดีๆที่มันอบอุ่นใจ แต่ฉันก็ไม่ท้อหรอก ระหว่างที่ฉันเป็นโสด ฉันก็โอเค ฉันจะ strong นะคะ คุณมีไพ่ strength ตรงเนี้ย เอาจริงๆอ่ะ คุณเป็นคนที่เข้มแข็งอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ แต่เหมือนรอคอยความรักดีๆ ประมาณว่าเจอแย่ๆมาก็เยอะ แต่ยังเชื่อเสมอว่าความรักดีๆมันยังมีอยู่นะคะ ก็ความรู้สึกก็คือ 50-50 แหละ เดี๋ยวก็เจออะไรเงี้ย แต่ไม่ได้มั่นใจ 100% นะ แต่ก็มีความพยายามที่แบบโอเค ฉันอดทนรอได้นะคะ จนกว่าจะเจอคนที่ใช่ของฉัน ฟีลลิ่งของคุณก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับพลังงานนะคะ ของคุณถ้าตรงหรือใกล้เคียงกับกองที่3 ก็ไปฟังกันต่อนะคะ ในหัวข้อเบาๆวันนี้ ใครแอบส่องคุณมากบ้างนะคะ ไปฟังกันค่ะ สำหรับชาวกองที่3ใครกำลังแอบส่องคุณบ้างสำหรับชาวกองที่3 ขอพูดนิดนึงได้ไหม คุณแม่ก็แอบส่องนะ มีคุณแม่แอบส่องด้วยค่ะทุกคนนะคะ แม่คุณเล่นโซเชียลหรือเปล่านะ คุณแม่มาแอบส่องว่า เอ๊ะ ลูกฉันแบบทำอะไรถูกต้องหรือเปล่านะ หรือว่าวุ่นวายเรื่องงานหรือเปล่านะคะ บอกเลยว่ามีคุณแม่มาแอบส่องด้วยความรักความห่วงใย คุณพ่อคุณแม่นะคะ คนที่คุณดูเขาดูแลคุณอยู่นะคะ ในหน้าไพ่มันก็ขึ้นว่า คุณแม่เขาเป็นห่วงคุณนะคะ ว่าคุณจะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการใช้ชีวิตการงานหรือเปล่า เพราะด้วยความเป็นห่วงคุณแม่ก็เลยอาจจะมาแอบส่องนะคะ หรืออาจจะเป็นคุณพ่อก็ได้นะคะ หมายถึงคนที่เขาดูแลคุณเหมือนแม่อะเขาอาจจะมาแอบส่อง แอบส่องด้วยใจที่มันบริสุทธิ์นะคะ ต้องบอกเลยไม่ได้แอบส่องมาเพื่อมาจับผิด คือเขาว่าอาจจะเคยได้ยินคุณบ่นว่าช่วงนี้งานหนักงานเยอะจังเลย มันแบบเป็นยังไง เขาก็เลยอาจจะยังไม่อยากจะถามคุณตรงๆ ก็เลยมาดูหน้าโซเชียลคุณว่าคุณโพสต์อะไรเกี่ยวกับแบบการต่อสู้ชีวิตในเรื่องของการงานของคุณบ้างนะคะ 1คนแล้ว1ที่มาแอบส่องคุณนะคะ ก็คือผู้ปกครองที่บ้านของคุณนั่นเองนะคะ ด้วยความรักและความห่วงใยมากๆนะคะ ก็บ่นเรื่องงานอะเนาะแม่ก็เลยอยากจะรู้แหละว่ายุ่งขนาดไหนพ่อก็อยากจะรู้แหละว่ามันหนักหนาอะไรขนาดนั้นไหมลูกมีอะไรให้ช่วยได้บ้างอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกคนนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เข้ามาจีบคุณนะคะ อาจจะเจอกันที่ทำงานก็ได้ เขาเป็นคนที่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะเข้ามาไม่ทันตั้งตัวเลย เป็นคนที่มาจีบอย่างชัดเจนนะคะ เขาเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่มั่นคงมากๆนะคะ บอกเลยคนนี้รวยนะคะ แล้วก็ขยันทำงานมากๆ เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ อายุแน่นอนค่ะ หนุ่มจนถึงผู้ใหญ่นะคะ เพราะว่าไพ่อัศวินกับเป็นไพ่คิงถือเหรียญนะคะ อาจจะเป็นคนคนเดียวกันก็ได้นะคะ คนนี้ที่เข้ามาจีบคุณแบบคุณไม่คาดคิดมาก่อนนะคะ เขาค่อนข้างมีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินสูงมาก และเป็นคนที่รักความก้าวหน้าในชีวิตนะคะ ขอยินดีกับชาวกองที่3ด้วยนะคะ คุณกำลังมีคนฐานะดีที่มีความมั่นคง เขากำลังสนใจแอบส่องคุณอยู่ แต่ไม่แน่ใจนะคะว่าส่องไปร่วมงานหรือว่าส่องเพราะจีบ <laughs> นะคะ แต่มันก็ดีทั้งสองแบบถูกไหมอาจจะมีคนมาส่งเพราะว่าเฮ้ยจะมาดูว่าเขาติดต่อดีลงานกับคุณนะคะ แล้วคุณน่ะทำงานดีหรือเปล่านะ ก็อาจจะเป็นเจ้านายก็ได้นะ หรือไม่ก็ คู่ค้าทางธุรกิจมาส่องคุณก็ได้นะ เขาอยากจะดูว่าแบบตัวคุณนะคะ เหมือนจะดีลกับไอ้ชวนไปทำงานหรือมาเป็นคู่ค้าเนี่ย คุณแบบขยันไหม ผลงานอะไรมันมั่นคงไหม ก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะสำหรับชาวกองที่3เนาะ ฟีลลิ่งแบบเรื่องงานก็หนักเหมือนกันนะอ่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะไพ่พี่นางฟ้าแนะนำดีกว่ามันเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบไม่ได้เครียดอะไรนะคะ ใครมาแอบส่องคุณบ้างก็เป็นได้หมดแหละ บางทีก็ไม่ใช่ผู้ชายเสมอไป มันอาจจะเป็นผู้ปกครองที่บ้านก็ได้ หรือว่าเจ้านายก็ได้นะคะ หรือเป็นลูกค้าธุรกิจก็ได้เนาะ อ่ะใบแรกนะคะ Recovery นะคะ ถ้าใครตอนนี้ รู้ตัวว่าเริ่มโพสต์อะไรที่มันเป็นแนวลบในโซเชียลนะคะ ลองปรับเปลี่ยนดูนะคะ แล้วก็โพสต์สิ่งดีๆบ้างก็ได้ ใบที่2 you're ready นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเลยค่ะว่าจริงๆพลังงานคุณอ่ะมันไม่ค่อยแบบ หมกมุ่นในเรื่องของความรักเท่าไหร่หรอกเอาจริงๆแต่ว่า ก็พร้อมนะที่จะเปิดใจในเรื่องของความสัมพันธ์และก็เรื่องการงานคุณก็พร้อมจะสู้เหมือนกันนะ ไปที่ 3 improving health นะคะอย่างที่บอกแหละค่ะว่าอะไรที่เรารู้สึก toxic ในหน้าโลกโซเชียลก็ตัดไปบ้างนะโพสแต่สิ่งดีๆมันไม่ได้หมายความว่าชีวิตคนเรามีแต่สิ่งดีๆอะค่ะแต่เราสามารถโพสสิ่งใดๆก็ได้ให้มันเป็นทิศทางที่มันเป็น แนวบวกที่มันทำให้สุขภาพจิตดีเนาะ ใบสุดท้ายนะคะ unlikely นะคะก็อันไหนที่เรารู้สึกว่ามันไม่ดีกับชีวิตตัดออกไปก็ได้นะคะแต่เราสามารถเลือกสิ่งดีๆเข้ามาเป็นแนวความคิดเป็นแนวในการใช้ชีวิตได้ วันนี้นะคะลูกดวงของแม่หมอตั้งทุกกองเลยมีไพ่5ถ้วยเพราะฉะนั้นแล้วอะความรู้สึกตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเจออะไรที่ไม่ค่อย work มาบ้างแย่ๆบ้างนะคะแต่ก็ยังมีกำลังใจสู้อยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆกองเลยนะคะสำหรับคลิปนี้คำทำนายก็จะประมาณนี้นะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย